สวัสดีครับผมหนุ่มอีสานล่องใต้ คือเก่าครับมื้อนี้หาแนวแก้มครับหาแนวแก้ม มีเมนูเด็ดครับ ไปตลาดนัดคลองถมมา เดี๋ยวให้เบิ้งครับ
สวัสดีครับ
อาทิชน อาทิชน
สวัสดีครับ
นะ มีเมนูหยังมื้อนี้
โอ้ ไปตลาดคลองถมมานี่ครับ สมองหมูครับ
เส้นหยังเส้นหยัง
อาชิมกใบตองนะเด้หมกสมองหมูแซ
นี่ฮะ หมกสมองหมู่แซ่บๆ
บๆนะครับ สูตรเด็ดบ้านเฮาสมุนไพรเพียบ
เครื่องแนะนำเครื่อง
เอามาเบิ่งเครื่องปรุงแนะนำเครื่องปรุงเอามีตะไคร้ใบมะกรูด บักพริกอันนี้ลูกโดดตะเทียม นี่
ไปอีตู้ครับ
เอาอีตูหอม
เอา
เดี๋ยวเฮาสิตำเฮาสิล้วนๆนะครับเดี๋ยวตำแล้วเฮาจะมาเบิ่งกันใหม่เด้อ
ครับผมนี่นะครับมื้อนี้ก็สังสรรค์นิดหน่อยครับทีมงาน กับพันตีครับพันตี
มื้อนี้ออกจากป่าครับมื้อนี้ออกจากป่า
พระ ฮะ ออกจากป่าเนี่ย
จากป่ามาโซนี่บ่เคยกินได้เจียครับเนื้อย่างออมหมูออมอีหยังสมองหมูมื้อนี้
หมกสมอง
ไปแล้วครับปวดเหี่ยว
เนี่ยกินแก้วห้อนกัน อ่ะ
ใส่ลงไปเลย
เทลงไป เอาบักพริกโดดเข้าเอาออกไปอ่ะ
เอาตายฮะ
โอ้ยเรียกหมดบักพริกโดด
นี่หมูพริกโดด
อย่าขัดบักพริกโดดนะครับเดี๋ยวตำแล้วจะมาเบิ่งกันไหมครับผม อ้าวเรียบร้อยไปเนี่ย
นี่ละ ยังมันตำใส่เกลือก่อน
ใส่เกลือเอาห้องหันเขาขัดบักพริกน้อยออกแล้ว
เอา
เดี๋ยวให้อธิชน ตามเครื่องแกงกันครับผม อย่าเข้ามาเบิ่งกันไหม เอาครับบานนี้ เรียบร้อยแล้วครับตำละเอียดแล้วปรุงครับบานนี้เซฟชนสิปรุงนะครับบานนี้
มีอย่างไรล่ะครับ
ข่าตะไคร้ใบมะกรูด หัวหอม หัวกระเทียมครับ เอาไป
เอา นี่ครับ
ยังอ่ะปลาร้า
ปลาร้าอุ้ยเฮีย
โอ้ย
ปลาปิดบ่ดี
ใส่หลายได้มันจะเข้ม ใส่เบิดเลยนะแต่น้ำปลาเขาไม่ต้องใส่
หมดใส่น้ำปลาแล้ว
ผงนัว
นี่ขาดไม่ได้นี่ พอไป
เอาละพอเอาละ
เอาละ เอาดิ
ไปหลายพี่ก็แซ่บ
คนให้เข้ากันครับ
โคนบานครับ หายากครับ ซัวสีเหลียบ่ท่านเขาเจ้าอีกแค่
แล้วใส่ผักครับ
ผักอีตู
ใส่ไปเลยผักอีตูเอาทั้งดอกใส่หอมลงไปครับ
ต้นหอมไปเฮ้ย
เฮ้ย
อย่าลืมพริกโดดเขาเด้อ
เอาอยู่ดี
พริกโดดวางไปเลย อ่ะ จางจางจาง
จางอีกแล้ว
แก่ข้าวยังไงวะล่ะ
เอาตัว
ดีเอ้ย จวกกันครับพี่น้องแก่ข้าวแก่ข้าวเอ้ย
จวดจวดจวด
เอ้ย สะท้อนเสียงเนี่ยครับ ผมมียังครับคำมาหาแต่แนวถอน
อันนี้เขาก็จิเดี๋ยวดังไฟตัดใบตองเข้ากันเด้อครับเด้อ
อ่ะเดี๋ยวจะเข้ามาเบิ่งกันไหมครับผม เอาครับมา
เรียบร้อยแล้ว
อธิชน ห่อเลยบ่เนี่ย
อ๋อ
จักห่อที่งามบ่งามนะครับเด้อ เดี๋ยวห่อให้เบิ่งจักห่อครับเดี๋ยวที่เหลือก็
มกไงพูดบ่
เอาละ
เปลี่ยนบ่เนาะ
ห่อ ฉีเราห่อครับจักสิเปลี่ยนบ่เปลี่ยนเอา <laughs> เอาใบตองเนี่ยว่าเครื่องสวนครับ ห่อหนึ่งกับก้านหนึ่งหมดละ
เออคือแล้วคือแล้ว
คือแล้วคือแล้วเอา
เอ อ
เอา ครับผม
นี่
นาน
หมกนี่50 บาทไปเด้
เอา จังต่างกันไหมครับผมเดี๋ยวห่อแล้วไฟเฮาก็ได้ทานเล็กน้อยแล้ว ยังมาต่างกันครับผม เอาครับเบิ่งดูบัดนี้มันสิสุกบ่สุกบัดนี้
ยังวะ เบิ่งก่อนเด้อ
มึงเอาที่ชนเดี๋ยวเปิดเบิ่งครับ
เปิดประวบ เปิดประวบก่อน
บ่หันกัน พากันย่างทิมไว้แล้วครับจะลืมข้าจะกินเรา
โอ้ มีสองใหม่
ข้าจวดพวด เอ
เฮ้ย
อสมุกมองเป็นเด้เนาะคือหอมเด้เนาะ
นี่ ขาวตูนพูนครับตูน้พูน
จานข้างล่างจานข้างล่างโอ โอ้หอมครับหอม
นะ
โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด อ่ะ ฮะ อธิชนซิมมึงดู
ครับ เอาได้แล้วได้แล้ว
เดี๋ยวให้ อธิชนซิมครับ
โอ้นะ
มันเป็นไงสมุกมอง โอ้พริกน้อยพร้อมบ่เนี่ย
แม่น
โอ้หอมหูเลยว่ะ ว้าว
อ๋อ
อีกแล้ว
บอกแล้วว่าต้องเป่า
บอกแล้วบอกแล้วลืมบอกเป่า จางจาง
โอ้ หวานมันนัว
โอ้หอมพริกดวดอ่ะ
พริกดวดหอมปลาแดก หอมเครื่องเคียงพร้อมเลยโอ้ นัวได้หลาย
จวดไปจวดไป
แซ่บครับแซ่บแซ่บ เราเห็ดกินบ้างนะครับเด้อ หมกสมองหมูเอาเดี๋ยวจวดจวดจวด เนี่ยจวด
จวดกันอยู่นี่แหละครับสองสามคนนี่แหละ
นั่นทีเอารถไปขึ้นบ้านบ้านมาอยู่
บ้านตี ลอยแล้วครับ ยื้อ สะท้อนแสงเลยครับ ไก่หลอดไฟ
เอาจะค้ำก่อน
ปิดตั้งดี
นี่ลูกโดดลูกโดดนี่นะ
ลูกโดดเห็นไหม
ปาที่ทู พูดนะ ขาวจุนพุน โอ้ยไปทำหันเนาะ
<laughs>
น้องได้ให้ หนุ่มอีสาน ล่องใต้มันซิมนะครับเด้อ
อ่ะ
ครับ
ครับผมซิมครับซิม ฝีมือเชฟชน โอ้หมกหมวงพริกหน่วยก่อนเลยครับพริกโดดก่อนเลย หอมข่าตะไคร้ใบมะกรูด โอ้ข่าบ่มีตะไคร้ใบมะกรูดครับหอม
เป็นไง
แซ่บแซ่บก็หมกหม้อเด้อไม่ต้องหมกหม้อครับหมกใบตองเนี่ย สุดยอดแล้วครับ
อย่าใส่ไฟ
ตะไคร้หลายๆเด้อตะไคร้หลายๆผักอีตูหลายๆครับแซ่บ
อย่าใส่ อย่าใส่ไฟแห้งเลยเด้อมันสิไหม้
เนื้อใส่ไฟแห้ง สุดยอดครับสุดยอด
อันนี้
ฝากกดติดตามด้วยนะครับเด้อน้ำมีสารลงใต้
ใส่ไฟแห้งหลายมันทรงสิไหม้แต่ข้างในมันบ่ไหม้นะครับแล้วอีก3หมก
น้ำมีสารลงใต้ครับผม
เอาจวดจวด
จวดครับกวนอำลา โอ้โบกไง หอมหอมใส่ตะไคร้หลายเลยครับเด้อผู้ใดเห็นแนะนำใส่ตะไคร้หลายครับหอม บ่มีข้าวบ่มีหยังเลยครับบักพริกน้อยพริกน้อยโดดเลยเนี่ย โดดๆครับโดดๆ จัง แซ่บเสย เอาพี่น้องเอา ฝากแค่นี้เด้อครับเด้อหมกสมองหมูครับผมลองเฮ็ดเบิ่ง สูตรนี้แซ่บครับสูตรกินเราเนี่ยแซ่บแซ่บ ฝากกดติดตามนะครับผมหนุ่มอีสานล่องใต้สวัสดี